ศูนย์ศึกษาวิธีการฟื้นฟูที่ดินเสื่อมโทรมเขาชะงุ้มอันเนื่องมาจากพระราชดำริได้ดำเนินการตามแนวพระราชดำริของในหลวงรัชกาลที่ 9 ทำการศึกษาทดลอง วิจัยเกี่ยวกับการปรับปรุงดินเสื่อมโทรมเพื่อแก้ไขปัญหาดินตื้น ดินลูกรัง ให้สามารถกลับมาใช้ประโยชน์ได้ และหาวิธีการปรับปรุงดินที่ดี เพื่อมาถ่ายทอดให้แก่เกษตรกร หมู่บ้านรอบศูนย์ แล้วก็ประชาชนทั่วไปที่สนใจ และมีปัญหาลักษณะเช่นเดียวกัน ต่อยอดไปถึงการส่งเสริมการสร้างรายได้ หาช่องทางการตลาดให้กับเกษตรกรอีกด้วย
ในส่วนของการปรับปรุงดินนะครับ เราก็จะไปเน้นในเรื่องของการปรุงดินนะการปรุงดินในลักษณะของพื้นที่ที่หน้าดินน้อยนะครับ แล้วก็จะมีลักษณะของดินโผล่ในพื้นที่นะครับ ก็จะมีการ ทดลองเอา สิ่งต่างๆ มาทดลองอยู่ภายในโครงการนะครับ หลังจากนั้นเราก็จะส่งเจ้าหน้าที่ออกไปในบริเวณ หมู่บ้านรอบศูนย์ ซึ่งจะเป็นเกษตรกรเป้าหมายของเราเป็นหลักนะครับ ตรงนี้เราก็จะมีเจ้าหน้าที่ออกไปดูแลเขานะครับ เอาสิ่งที่เราได้รับจากงานศึกษาทดลองต่างๆนะครับ ออกไปถ่ายทอดให้แก่เกษตรกร ไม่ว่าจะเป็นการปรุงดินโดยการใช้ลักษณะของมูลไส้เดือนดิน หรือว่าการใช้ลักษณะของ เศษวัสดุหมักในพื้นที่นะครับ หรือว่าการใช้พวก ปุ๋ยพืชสดนะครับ
โดยปกติแล้วการปรับปรุงบำรุงดินมีได้หลายๆวิธีการนะคะ การปรุงดินก็เป็นอีกหนึ่งวิธีการที่ถือว่าง่ายกว่าที่ผ่านมาก็คือเราจะใช้วัสดุอุปกรณ์แค่ไม่กี่อย่าง อย่างเช่นขี้วัวหรือว่ามูลวัวซึ่งหาได้ทั่วไปนะคะ แล้วก็ขุยมะพร้าวมีวัสดุวัตถุดิบอยู่แค่2อย่างนี้ค่ะ เราก็จะใช้อัตราส่วนในการปรุงดินนะคะ ก็คือ1ตารางเมตร จะใช้ขุยมะพร้าว1กิโลกรัมใช้มูลวัว1กิโลกรัมค่ะ เวลาเตรียมแปลงเสร็จแล้วค่ะ เล่าขั้นตอนง่ายๆนิดนึงนะคะ เวลาเราเตรียมดินเสร็จแล้วเป็นขึ้นรูปแปลงเรียบร้อยนะคะ เราก็จะใช้มูลวัวค่ะโรยลงไปในพื้นที่1ตารางเมตรในอัตรา1กิโลกรัมนะคะ หลังจากนั้นจุดนี้จะเป็นจุดที่สำคัญคือเราต้องให้น้ำให้ชุ่มมูลวัวนั้นใช้ขุยมะพร้าวค่ะ อัตราส่วนเท่ากันเลยคือ1กิโลกรัมโรยด้านบนนะคะ แล้วก็ให้น้ำอีกทีหนึ่งประมาณสัก2อาทิตย์ค่ะ หลังจากนั้นเราก็ใช้ปลูกพืชได้เลยเกษตรกรทุกๆรายของเรานะคะ ก็มีความเข้มแข็งแตกต่างกันอย่างของพี่จรัญน่ะเขาก็จะมีความโดดเด่นในเรื่องของการปรุงดิน การปรับปรุงบำรุงดิน ที่สามารถที่จะผลิตพืชได้คุณภาพดี พืชต้นใหญ่อวบหวานกรอบอร่อยค่ะ เราก็มีการรวมกลุ่มกัน แล้วก็ศูนย์เองก็เป็นจุดสถานที่ที่เป็นที่หนึ่งที่เป็นตลาดให้กับกลุ่มเกษตรกรนี้ด้วยนะคะ ซึ่งแต่ละคนก็จะมีความถนัดในการผลิตพืชพันธุ์ที่แตกต่างกัน อย่างพี่จรัญเขาจะโดดเด่นเรื่องของการทำผักสลัดนะคะ การปลูกกะหล่ำปี การปลูกบรอกโคลีซึ่งก็เป็นพืชที่ค่อนข้างที่จะมีราคา
นายอิสรภาพคำน้อยหรือพี่จรัญถือเป็นเกษตรกรที่ประสบความสำเร็จในด้านการทำเกษตรอินทรีย์เป็นอย่างมาก ทั้งในเรื่องของการปรับปรุงบำรุงดิน การปลูกผักให้เจริญงอกงาม โดยมีเทคนิคการปลูกพืชหมุนเวียนตลอดทั้งปี ร่วมกับกรมพัฒนาที่ดินที่ได้เข้ามาส่งเสริมให้วิเคราะห์ดิน ใช้น้ำหมักชีวภาพ และสารเร่งพดต่างๆอย่างสม่ำเสมอ ส่งผลให้วันนี้พี่จรัญมีรายได้ และมีความสุขกับอาชีพเกษตรอย่างยั่งยืน
ก็คือ เดิมทีก็ทำงานที่กรุงเทพนะครับใช้ชีวิตอยู่ที่กรุงเทพประมาณ 15-16 ปีครับทีนี้ก็ เริ่มที่จะ เบื่อในการใช้ชีวิตแบบที่กรุงเทพครับก็เลย มีโอกาสได้มาศึกษาทฤษฎีของร.9ครับ ก็เลย เริ่มให้ความสนใจแล้วก็เลยมีโอกาสได้มาศึกษาเรียนรู้แล้วก็ เลยได้มีโอกาสได้ลงมือทำครับผมที่นี่ก็คือจะปรุง จะทำปุ๋ย2แบบนะครับแบบแรกก็คือเราจะใช้ พืชสดเอามาหมักกับขี้หมูครับผมก็หมักไว้ในใช้เวลา2เดือนแล้วก็เอามาใส่แปลงครับก็คือแล้วอีกวิธีหนึ่งก็คือจะเอาพืชสดมาใส่ลงไปในแปลงเลยครับแล้วก็จะบ่มไว้ในแปลง2เดือนแล้วถึงจะปลูกครับผมครับผมก็คือหลักๆก็จะเป็นกระถินครับเป็นกระถินหรือหญ้าเนเปียอ่อนๆอย่างเงี้ยครับเอามาสับแล้วก็มาหมักไว้ในแปลงครับกระถินนะครับตามความเข้าใจก็คือเข้าใจว่ากระถินให้ ธาตุอาหารที่เป็นไนโตรเจนเยอะครับ กระถินตอนที่มันยังอ่อนๆนะครับก็เลยเอาตัวนี้มาหมักไว้ในแปลงครับผมเป็นในส่วนของ กรมพัฒนาที่ดินเขาจะมาให้ความรู้เรื่องดินนะครับเรื่องการปรับปรุงดินดินที่มี ความเป็นกรดเป็นกลางเป็นด่างเนี่ยครับท่านก็จะมาแนะนำให้เราได้มีการปรับปรุงดินให้อยู่ในสภาพที่มันดีเงี้ยครับก่อนที่จะปลูกพืชลงไปเงี้ยครับก็คือ หลังจากที่ทำเกษตรมา3ปีก็ได้รู้สึกว่าชีวิต มีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นในด้านของสภาวะจิตใจเงี้ยครับเกษตรมันทำให้เรา อยู่กับปัจจุบันได้มากขึ้นครับผมอีกอย่างหนึ่งก็คือที่ได้ก็คือเราไม่ไปวิ่งหาสิ่งที่อยู่ภายนอกมากเกินไปเงี้ยครับผมก็นำหลักเศรษฐกิจพอเพียงของร.9แหละครับมาใช้ครับผมก็ใช้ชีวิตแบบพอเพียงครับ